60โอ้ยังไม่ถึง56 ปีนะอายุ ก็หลายอยู่อีก 4 ปีจะได้รับเงินเดือนนะครับ
เรียนผู้สูงวัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผู้สูงวัยแล้ว เมื่อวันก่อนนั่งอยู่ตรงนี้นะครับจำได้ก็จะเห็นผมของผมไม่นะไม่ใช่ผมของท่านอื่น ขาว ฟังอาจารย์เมตตาบรรยายวันนั้นผมนั่งอยู่ตรงนี้ ผมจะมาพร้อมกับความขาวถ้ามาจากตรงนู้นเนี่ยมองเห็นจะขาวเต็มไปหมด นะครับ เพราะว่า ปล่อยเอาไว้ นะครับโควิดผมก็ไม่ทำอะไรกับผมเลย นะฮะปล่อยเหมือนฤาษี นะครับแล้วผมก็ขาวอยู่งั้นอ่ะ ทีนี้พอมาฟัง คุณต้อย นะครับวันนั้นได้มา ให้เขาเรียกว่า ให้ความรู้ในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วมันดีเพราะอย่างนั้นผมฟังแล้วผมก็มันจะดีไหมเพราะก็เคยใช้มาเยอะแยะแล้วนะครับอายุขนาดนี้แล้วทั้งอะไรโนนิน้ำอะไรที่เป็น มันไม่ได้พูดยี่ห้อของเขานะครับพวกยอพวกไอ้บีสวบีอะไรพวกนั้นเคยอยู่ไม่ได้ไปเอ่ยชื่อใครนะครับแต่ว่าพูดให้ฟังว่าก็เคยใช้กันมาว่าเอ้ยมันดีจริงไหม มาดูตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะสมคำล่ำลืออย่างที่เขาว่าหรือเปล่า เมื่อวานก็เลยไปนู่นเลยไปที่แผ่นดินทองนะครับ คุณต่ายได้อนุเคราะห์มา1 ซอง นะครับ ซื้อเองไม่มีตังค์ครับ <laughs> นะครับได้มา1 ซองทีนี้ผมก็ มาไม่ให้ใครช่วยทำนะครับ ไม่ให้ใครช่วยทำก็ทำเอง นะครับเนี่ยหลักฐานไว้เต็มๆเลยครับ ทำเองก็คือเข้าห้องน้ำ แล้วใจก็คิดไปว่าเอ๊ะมันดีจริงไหมมือก็ตัดไปอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ไม่ได้สวมถุงมือ ก็เทใส่มือแล้วก็ขยี้ขยี้แล้วก็ลูบลูบอย่างเงี้ย ลูบจนมันดำมันไปตอนไหนไม่รู้ไม่ใช่ นึกว่ามันจะดำแต่ตรงนี้ มาดูตรงนี้ดำด้วย นะครับดำหมดเลย ไอ้ตรงเนี้ยล้างออกตรงเนี้ยล้างออกครับ ขาวไหมฮะ ไม่ขาวนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันล้างออกเป็นเนื้อเนี่ยดำดำเนี่ยล้างออกหมดเลยไม่ติดอันนี้คุณสมบัติที่ดีของเขานะครับ ผมประทับใจก็คือว่า พอ สระไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นแชมพูเนาะบ้านผมเรียกชมพู ย้อมผม สระไปปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยผมที่มันกระด้างกระด้างทำไมเคยสระมันกระด้างแต่ว่ามันนุ่ม หนังหัวมันเย็นหนังศีรษะนะครับมันเย็น แล้วสำคัญไปกว่านั้นก็คือเวลาล้างเนี่ยเอาน้ำฉีดล้างเนี่ยนะครับปกติที่เคยใช้แชมพูหรือย้อมเนี่ยมันจะมีเส้นผมของผมนี่หล่นไป หล่นจนแถวนี้บางนะครับ แต่เมื่อวานสังเกตดูแล้วไม่มีครับ ไม่ร่วงไม่หล่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงว่าเอ๊ะ ไอ้สิ่งที่เราไม่เชื่อตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยพอมาลองใช้ดูแล้วรู้สึกประทับใจนะครับว่า Argan Oil ของ MPM เราเนี่ยรู้สึกว่าดีมากนะครับทำให้ผมนุ่มชุ่มชื้นผมไม่ร่วงหนังศีรษะก็ไม่แสบตาด้วยได้กลิ่นหอมผมสระไปก็ดมไป นะครับ อันก่อนๆไปเนี่ยสระไป จะไปลงต้องปิดอย่างนี้นะครับแต่นี้มาดมมี รู้สึกว่าดี กลิ่นหอมนะครับนั้นเนี่ยอย่าเชื่อผมนะครับจนกว่า ท่านจะได้ทดลองกับผมของทุกท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยืนยันนะครับว่าแชมพูสระผมของ เรอา ในวันต่อไปถ้าผมขาวๆเนี่ยจะไม่เชื่อใครแล้วจะเดินเข้ามาบริษัทแล้วก็ซื้อไปเพื่อสระให้ดำเหมือนวันนี้ขอบคุณครับ